มีเพื่อนถามมานะครับว่าใช้ถ่านไบโอชานะครับสิ้นเปลืองเกินไปไหม นะครับวันนี้ผมจะมาตอบ คำถามประเด็นนี้นะครับเอางี้นะครับเรามาเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจก่อนว่าถ่านไบโอชาเนี่ยนะครับมันช่วยนะครับเกษตรกรเนี่ยนะครับให้ประหยัดได้อย่างไรดีกว่านะครับแล้วค่อย ไปคุยกันว่านะครับมันสิ้นเปลืองไหมนะครับรู้คุณประโยชน์ของมันก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเกษตรกรนะครับ นำถ่านไบโอชานะครับที่ผลิตจากชีวมวล นะครับเหลือใช้ ทางภาคการเกษตรนะครับโดยที่ไม่เอาชีวมวลเหล่านี้นะครับ ไปเผาทิ้งในที่โล่งแจ้ง นะครับจนทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดจาก นะครับการเผานะครับชีวมวลที่มีความชื้นนะครับหรือไม่มีความชื้นแต่รวมกันให้เกิดความหนาแน่นแล้วก็จุดไฟเผาในที่โล่งแจ้งครับมันก็เกิดทำให้นะครับ น้ำนะครับเจอกับนะครับความร้อนแล้วก็สารในเนื้อไม้ครับก็คือสารทานะครับน้ำมันดินทำให้เกิดควันนะครับแล้วก็เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กครับเรียกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็นะครับเกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับเจอกับอากาศนะครับความร้อนช่วยกันกับอากาศนะครับทำให้ชีวมวลเหล่านั้นกลายเป็นขี้เถ้า นะครับแล้วก็เกิดเป็นฝุ่นละอองเล็กๆครับนั่นก็คือนะครับ ถ้าเราเผาชีวมวลในที่โล่งแจ้งทำให้ผิดกฎหมายในปัจจุบันแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนชีวมวลเหมือนเดิมนะครับ แล้วมาเผานะครับในหลุม ทรงกลวยครับนี่แบบนี้ครับเพื่อนๆอ่านะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับเอาชีวมวลนะครับใบไม้กิ่งไม้เศษไม้ต่างๆครับมาเผาในหลุมทรงกลวยแบบนี้นะครับจะเป็นหลุมดินก็ได้นะครับจะเป็นหลุมสเตนเลสนะครับอลูมิเนียมเป็นวัสดุที่สามารถทนไฟได้ก็สามารถทำเป็นเตา Kontiki แบบนี้ได้นะครับแล้วเราก็นำชีวมวลนะครับมาเผา เห็นไหมครับนี่ก็คือ อ่านะครับเศษใบไม้กิ่งไม้ที่แปลสภาพกลายเป็นถ่านไบโอชานะครับ ถ้าเรามีสวนถ้าเรามีป่า นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนนะครับสิ่งเหล่านั้นกลายเป็น ของมีค่าได้นะครับ อ่ะนะครับแล้วก็คุณประโยชน์มากมายนะครับอ่าครอบจักรวาลเลยนะครับถ่านไบโอชาอ่ะนะครับก่อนที่ผมจะอธิบายเรื่องว่าเปลืองหรือไม่นะครับเรามาดูก่อนว่าถ่านไบโอชานะครับ นะครับ เขาผ่านอุณหภูมิการเผาด้วยความร้อนเนี่ยนะครับมากกว่านะครับเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน องศานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าหลุมใหญ่หรือว่าหลุมเล็กครับยิ่งหลุมใหญ่ก็ยิ่งมีอุณหภูมิความร้อนที่สูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับเมื่อมันผ่านอุณหภูมิความร้อนที่สูงครับ มันก็เลยนะครับเกิดรูพรุนครับที่อยู่ในเนื้อถ่านข้างใน อ่านะครับเพื่อนๆดูครับมันจะมีรูพรุนนะครับ มีรูพรุนไม่พอนะครับมันยังมีประจุลบด้วยครับซึ่งนะไอตัวประจุลบเนี่ยนะครับมันก็จะดึงดูดนะครับสารอาหารนะครับที่เป็นประจุบวกเข้าไปรวมถึงไนโตรเจนด้วยนะครับดูดเข้าไปตรึงเอาไว้ในรูถ่านนี้ครับ รูถ่านนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของอะไรครับสารอาหารของพืช นะครับและก็ที่อยู่ของจุลินทรีย์ตัวดีครับอ่านะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยเขาชอบความเป็นด่างนะครับก็เข้าไปนะครับหลายคนงงมากตัวจุลินทรีย์มีมีสองพวกเลยใช่ จุลินทรีย์ดีชอบด่าง จุลินทรีย์ไม่ดีชอบกรดครับนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆนะครับปล่อยให้ดินที่สวนเป็นกรด มันก็จะมีจุลินทรีย์ตัวไม่ดีเนี่ยอาศัยอยู่ครับพอเราใส่ถ่านไบโอชาลงไปนะครับมันก็ทำให้มีที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ตัวดีครับเข้าไปอยู่ในนี้นะครับแล้วเราก็นำนะครับถ่านไบโอชาเนี่ยไปใส่ลงไปใน ดินครับผสมไปในดินปลูกครับมันก็จะทำให้อะไรครับ ถ่านไบโอชาเนี่ยเป็นตัวกักเก็บ สารอาหารให้กับพืชเป็นตัวกักเก็บจุลินทรีย์ดีให้กับพืชครับ และที่สำคัญก็คือมันไม่ย่อยครับเพื่อนๆนี่คือสิ่งสำคัญมากเลยนะครับผมกำลังจะตอบว่ามันสิ้นเปลืองหรือเปล่านะครับพอมันไม่ย่อยนะครับนั่นหมายความว่ามันก็จะสามารถปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องเพื่อนๆเกษตรกรใส่ปุ๋ยลงไปนะครับปกติเนี่ยน้ำก็ชะล้างลงไปในดินถูกไหมครับหรือว่าโดนฝนก็ชะล้างหายไป แต่เมื่อเราใส่ปุ๋ยไปปุ๋ยก็จะ ไปเป็นอาหารพืชส่วนหนึ่งเลยแล้วก็เข้าไปกักเก็บอยู่ในถ่านส่วนหนึ่ง พอระยะนานๆเข้านานๆเข้านานๆเข้านะครับ เกษตรกรก็จะลดปริมาณการใช้ปุ๋ยได้มากขึ้นนะครับเห็นไหมครับระยะยาวเนี่ยคุ้มค่ามากๆและที่สำคัญนะครับถ้าผลิตเองได้เนี่ยมันคือศูนย์บาทครับเพื่อนๆนะครับมันคือศูนย์บาทเอาละนะครับสำหรับคนที่ผลิตเองได้ ก็ประหยัดต้นทุนอยู่ละ ถูกไหมครับประหยัดต้นทุนเยอะเลยนะครับทีนี้เรามาคุยกันถึงคนที่ไม่สามารถผลิตเองได้แต่อยากใช้อ่าหาซื้อมาอ่านับจะลิตรละเท่าไหร่ก็ไปดูนะครับ ถามว่าคุ้มไหมถ้าใช้ถ่านไบโอชาผมบอกได้เลยนะครับคำว่าสิ้นเปลืองเนี่ยไม่นี่ไม่ได้มีอยู่ในสารบบของคำว่าไบโอชาเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ่านไบโอชา นะครับ เขา ดื้อต่อการย่อยสลายของจุลินทรีย์ครับแสดงว่าถ่านไบโอชาที่ผ่านการเผาด้วยอุณหภูมิความร้อนที่มากกว่าหกร้อยองศานะครับ มันจะดื้อต่อการย่อย พอมันดื้อต่อการย่อยเนี่ยมันก็มีอายุเป็นสิบปีร้อยปีเป็นพันปีเลยครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะครับ นักวิชาการเนี่ยให้ความสนใจกัน รวมถึง ยู เอ็น ด้วยนะครับ อ่านะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นการฟื้นฟูสภาพดินเนี่ยในเชิงบูรณาการระยะยาวเลยครับ อ่านะครับ เราจะมีดินดำน้ำชุ่มเนี่ยนะครับ โดยที่ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยมันจะประหยัดมากๆเลยครับเพื่อน อ่านะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่นะครับเขาเรียกว่า ยู เอ็น ขนานนามว่าทองคำสีดำครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆสามารถผลิตได้เองนะครับ ถึงต่อให้ซื้อมาใช้ก็คุ้มค่าอยู่ดีครับเพื่อนๆอ่านะครับ ในระยะยาวครับโอ้โหคุ้มค่ามากสำหรับเพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ก็ลองไป ผลิตใช้ดูนะครับ และที่สำคัญคือ มันเผาแล้วไม่รบกวนเพื่อนบ้าน ไม่ก่อมลพิษครับ ไม่ได้สร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราสตาร์ฟสิ่งที่มันเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สิ่งที่เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นก๊าซเรือนกระจกเนี่ย เราสตาร์ฟไว้แล้วครับ เป็นรูปแบบแท่งแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับทำให้โลกนี้เย็นลงครับเพื่อนๆอ่านะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามชัดเจนตามวิถีพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ